ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ค่ะ สูตรหลุดหลายพี่น้อง ค่ะ ไปเบิ่งของเซียนสารคามเพิ่นวาง 0 กับ 7 เนาะ เข้าอยู่ที่ 7 อยู่เนาะค่ะ แล้วก็ของน้องต้า 5 กับ 4 เด่นคักแน่พี่น้อง 5 กับ 4 มื้อนี้ สูตรของน้องต้าหลุดหมดเลย บ่ติด 5 ติด 4 เนาะค่ะ ไม่มีติด ไปเบิ่งสูตรหลักหน่วย หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนี่คือ 3 เนาะค่ะ หลักหน่วย เข้าสูตรนี้เนาะค่ะ 10 งวด เข้าสูตรนี้ โอ้ ขออภัยค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ค่ะ เข้า 6 งวดเนาะค่ะ ถ้าตามสองสูตรนี้เด้อค่ะ แอดจะเอามาลงให้อีก เดี๋ยวแอดจะบวกงวด แล้วจะอธิบายให้พี่น้องฟังนำเนาะค่ะ แอดจับบ่ถืกพี่น้อง อันนี้คือแอดคัดเด่นออกมาเนาะค่ะ อยู่ในเล่มนำแน่อยู่ บ่ติด 3 ออกมาเลยเนาะค่ะ พี่น้องคมกว่าแอดอีกเนาะ เชื่อว่าหลายท่านจับเอาเองเนาะค่ะ หลายท่านจับเอาเอง ที่หลัก 10 ล่างเนาะค่ะ บัดนี้ไปหลัก 10 ล่าง หลัก 10 ล่างมีแค่สูตรเดียว 7 แม่นบ่พี่น้อง มันออกอีหยังก่อฮู้ เดี๋ยวเด้อค่ะ หลัก 10 ล่าง เดี๋ยวเด้อค่ะ ผลออกอีหยังว่าหั่น เบิ่งแล้วก็งงในดงเลขพี่น้อง มันหลายอยู่กับตัวเลขหลายๆ แล้วก็งงเนาะค่ะ 787339 แม่นอยู่ค่ะ หลักหน่วยคือ 3 หลัก 10 คือ 7 เนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เขียนสูตรไว้นี่ก่อน 787339 เนาะค่ะ 787339 หลัก 10 เข้าสูตรเดียวพี่น้องค่ะ หลัก 10 ล่าง เข้าสูตรเดียวเนาะค่ะ เนาะค่ะ เข้าสูตรนี้ นอกนั้นหลุดหมดนะคะ ที่หลัก 10 ล่าง ไปเฮ็ดการบ้านออกมาอีก ใหญ่เติบพุ้นละเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ เอาสามน้อยก็ปนเข้ามานำเนาะค่ะ นะคะ 10 ล่างเข้าสูตรเดียวพี่น้อง หลักหน่วยเข้าสองสูตรเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลักหน่วยแล้วแอดจะตามสองสูตรนี้ให้เนาะค่ะ สูตรหนึ่งเดิน10งวด สูตรหนึ่งเดิน6งวด ส่วนหลัก10ล่างเข้าสูตรเดียวพี่น้อง ชนหลายๆประมาณเลยเนาะค่ะ3ดีดไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะ นี่ล่ะแอดถึงเฮ็ดเป็นสูตร10หน่วยบน10หน่วยล่าง ให้พี่น้องประจับประกบคู่เอาไปเลยจังซั่นเนาะค่ะ ถ้าปักหลักโอกาสหลุดหลายพี่น้องเดินยากเนาะค่ะ เดินยาก มื้อนี้ก็หลุดหลายเนาะค่ะหลุดหลาย ค่ะไปที่บน หลักหน่วยบนคือ9ว่ามีพ่อโตเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง หลักหน่วยบนคือ9หลัก10บนคือ3เนาะค่ะ หลัก10บน สูตรนี้10งวด สูตรนี้6งวด สูตร11งวดหลุดเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ10บนหลุด หลักหน่วยหลุดหมดเลยนะคะ ต้องไปเหตุการณ์บ้านหนักๆจักหน่อยหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง นะคะ ส่วนของแอดนะคะ ชุดเต็มเดี๋ยวด้วยค่ะ ชุดเต็ม แอดเปิดพัดลมพี่น้อง ห่อนแห้งบ่เปิดก็อยู่บ่ได้เนาะค่ะเอา นะคะ ลาวพัฒนาติดบนล่าง ของแอด345 FC ส่งให้890ตอนแอดอัดคลิปนั่นแอดเว้าอยู่เนาะค่ะว่า แอดมันว่ามื้อนี้ชุดของแอดกับของ FC จะวิ่นกันได้เนาะ พี่น้องที่เบิ่งคลิปจบก็จะได้ยินอยู่เนาะที่แอดเว้านะคะ แอดก็บอกจับเอาอยู่38 39 30 48 49 40 58 59 50คันมันหลายก็มาเอาสูตรของแอดแอดได้เว้าจั่งซี้อยู่เนาะค่ะ แอดจับเด่นวิ่งลูด3กับ9พี่น้อง กอดข้อกันมาเลย3กับ9เนาะ ค่ะ กอดข้อกันมาที่39แต่ของเฮาเป็นตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แนวทางกะประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าสูตรต่างๆของเฮาสูตรปักหลัก10หน่วย ต่างๆก็คือหลุดไปเบิดเนาะค่ะหลุดไปเบิด การที่จะค่อน โทษให้มันอยู่ตรงที่ลียากอยู่พี่น้อง สูตรลาวพัฒนาเนาะค่ะ เด่น3ผลออก7339 3มาบนล่าง9มาบน กบคู่ได้ที่ตัวกลับ เนาะค่ะ ประกบคู่เข่าตัวเน้นเลยพี่น้อง3กับ9 เนาะค่ะ 7 เฮาก็เด่นอยู่ แต่เห็นเซียนสารคามเพิ่นจับมาแล้วก็เลยเสียโอกาสเด่นตัวอื่น แอดก็เลยบ่ได้จับประกบชุดนี้ ถ้าจับประกบชุดนี้เข้าบนล่างได้เลยเนาะพี่น้อง นะคะ เข้าที่บนล่าง เสียดายเนาะพี่น้อง เอาใหม่ แต่สูตรของแอดกับของ FC ประกบกันเนาะค่ะ เข้า 39 เลยพี่น้อง 39 ตรงๆ ได้เนาะค่ะ ก็บ่รู้นี่ล่ะเนาะพี่น้องว่าสูตรใดมันจะเดินเนาะค่ะ เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่ จั่งของสูตรเลขเด่นนี่ของวินกันได้เลยเด้พี่น้อง ของเซียนสารคามเพิ่นวาง 0 กับ 7 เนาะ แอดวาง 3 กับ 9 เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาใหม่สู่ใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่ทันได้มีดวงเนาะค่ะ แอดก็เฮ็ดซื่อๆ ดอกค่ะ สูตรนี้เข้า วินกันเข้าที่บนเนาะค่ะ วินกันเข้าที่บน 39 ตามกันใหม่พี่น้อง ชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มของแอดกอดข้อกันออกเนาะ ที่เลขเด่น ที่เลขเด่น สีสวยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ฮอดร้านหนังสือเนาะค่ะ จะหาโอกาสไปจักมื้ออยู่ดอกค่ะ เข้าที่ชุดเด่นเลยเนาะค่ะ โอ้ สีเป็นคือบักหว้าชมพูเนาะพี่น้อง ค่ะ เป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะ ถ้าเอาสีที่แอดใส่ประจำมา มันจะตัวเลขหายเลยค่ะ ทาแล้วตัวเลขหายเลยพี่น้อง ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าชุดเต็ม 3 มาบนล่าง แค่สี่คู่เนาะค่ะ สามตัวก็วางไว้แค่หางเดียวพี่น้อง ตัวเน้นแม่นออก 03 ก็เฮาก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เพราะว่าเราวางไว้แค่หางเดียว เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซอยแอดเด้อค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ